หมู่ข่อยหลายคนเขาว่า เวลาเห็นเมียข่อยสั่งให้ซักผ้าล้างถ้วยล้างจาน มักว่าข่อยน่ะย้านเมีย ข่อยบ่ได้ย้านเมีย ซุมหมู่เจ้าลองฟังไปพร้อมกันกับข่อยเด้อ ซุมเจ้ารู้จักคำว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวดีส่ำใด ข่อยถามแหน่ เจ้าสาว เอาเจ้าสาวก่อน เจ้า ก็คือผู้ยิ่งใหญ่ ส่วนสาวก็คือผู้หญิง เพราะฉะนั้นคำว่าเจ้าสาวก็คือผู้หญิงผู้ยิ่งใหญ่ <laughs> อ่า บาดที่นี่ มาเบิ่งทางเจ้าบ่าว คำว่าเจ้า ก็คือผู้ยิ่งใหญ่ คำว่าบ่าวก็คือผู้รับใช้ <laughs> เพราะฉะนั้นเจ้าบ่าวมันก็ต้องเป็นผู้รับใช้ผู้ยิ่งใหญ่ <laughs> นี่แหละครับ สิ่งที่ข่อยซักผ้าล้างถ้วยล้างจานตามคำสั่งเมียเนี่ย มันก็คือการทำหน้าที่ชัดๆเลยครับพี่น้องครับบ่แม่นว่าย้านเมียสิบอกให้เฮ้ย
ซักผ้าให้ค่อยนำแน่เจ้าบ่าว
<laughs> บ่มีปัญหาหรอกจ้ะเจ้าสาว <laughs> เฮ้ย บ่ได้เด้นี่ เจ้ามาให้ข่อยจับส่งในเสียในเจ้าซักบ่ได้เด้นี่คันผ้าอย่างอื่นข่อยซักให้ได้อยู่
มันเป็นหยังเจ้าคือจับทรงไหนเสื้อไหนค่อยบ่ได้
บ่แม่นของพ่อของแม่ข่อยข่อยบายข่อยจับให้บ่ได้ดอก ส่งในเสียในน่ะ
ค่อยห้ามเจ้าอีเฮียหนึ่ง
เออ
เจ้าจับทรงไหนเสื้อไหนค่อยบ่ได้เป็นบ่
บ่ได้ดอก จังใดก็บ่ได้
จังสันต่อไปนี้ค่อยสิใส่ทรงไหนเสื้อไหนนอนสู้คืน
เอ้ย
สิได้ฮู้ว่ามันสิจับได้หรือบ่ได้
มันคนละตอนกัน
มันคนละตอนกันแต่มันเนื้อห้าเดียวกันเด้ล่ะ
เออ เดี๋ยวข่อยซักให้ก็ได้ซะนะ
เจ้าจับได้แล้วตี
ว้ายกอดได้พุ่นแล้ว <laughs>
ดิฉันซักให้ค่อยอีกอย่างหนึ่งเด้
ซักหยัง
เดี๋ยวรอก่อน
อ้าวเดี๋ยวมีหยังข่อยซักให้ ซักให้เบิดละบ่ยากดอก
เอา
เฮ้ย
ซักซิดให้ค่อยนำแน่
บ่ได้เลยได้สินนี่ โบราณเขาถือคันบ่แม่นสินแม่นี่ข่อยเป็นชายข่อยจับบ่ได้ดอก
จังสันค่อยสิใส่สิ้นนอนทุกคืน
เว้ยสองเที่ยแล้วเด้อนี่ ซักให้ก็ได้เอ้าซักให้ก็ได้เมียข่อยซักอีกบ่ไปเอามาข่อยสิซักผ้าอนามัยมีบ่เดี๋ยวมาซักให้ผ้าอนามัยน่ะห้วย
ใครให้ซักผ้าอนามัยเดี๋ยวเนี่ย
เอ้าบ่ฮู้ข่อยสิซักข่อยสิซักข่อยเป็นศูนย์ศูนย์ข่อยเป็นศูนย์ศูนย์
ส่วนให้ไพ่
ข่อยศูนย์ข่อยศูนย์ให้แฟบข่อยศูนย์ให้น้ำข่อยศูนย์ให้กะละมังนี่นี่ข่อยศูนย์ให้กะละมังนี่เข้าใจบ่
จังสันค่อยไปนอนกันเด้อ
เออไปโลดไปโลดข่อยเป็นศูนย์ศูนย์ส่งในเสียในนี่มึงเกิดมาหยังคู่กับคนนี่กูอยากฮู้นี่เฮ้ย เฮ้ยมันลำบากแท้เนาะเจ้าบ่าวนี่เนาะ มันคือบทอันใส่อันแก้ผ้ายางใส่กันแม่งคือกอริลลาโลดเนาะโอ้ย อังเด้การเป็นเจ้าบ่าวนี่ฮึ ฮึ ฮึ ฮึเนี่ยฮึเป็นจังไดฮึเป็นจังได